เติมคำตอบในช่องว่างให้ถูกต้องด้วยนะครับ จะเริ่มชั่งน้ำหนักคนที่ทำเสร็จแล้วที่ห้องข้างๆนี้นะ เมื่อส่งกระดาษคำตอบแล้วก็นำบัตรสอบไปยืนเข้าแถวได้เลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่า คนต่อไปเข้ามา เฮ้ย เป็นยังไงบ้างวะโถ่เอ้ย ง่ายจนไม่รู้จะง่ายยังไงแล้ว ใครทำไม่ได้ก็ไปตายเลยนะเว้ย <laughs> เอ้ย เอ้ย บ้าเอ้ย อ่าเสร็จแล้วเว้ย เอ้ย อ่า คนต่อไป เอ้ย ทำบิ้งมันหมายความว่ายังไงวะ ทำบิ้ง ทำบิ้งมันคืออะไรวะ เอ้ย อ่ะรู้แล้ว เอามือสองข้างไขว้กันละมั้งนะ เฮ้ย นั่นมันไม่ใช่นะ เขาไม่ได้ให้เขียนความหมายลงไป แต่ให้ลากเส้นจับคู่เฉยๆน่ะ เอ้ย อะไรนะ <laughs> ความหมายน่ะเขาเขียนไว้ข้างๆแล้ว หัดเบิ่งตาอ่านให้มันดีหน่อยซิ เอ้ย เอ้ย เออจริงด้วยฮะ ข้างบนนั่นก็เขียนผิดนะน่ะ นายน่ะ เอ้ย อย่ามาดูข้อสอบคนอื่นเขาเด้ อ้าว เวลาสอบห้ามพูดกันนะครับ เอ้ย เอ้ย บ้าจริง <laughs> ไอเสื้อฟอร์มของหมอนี่มันคุ้นๆฮะ อืม ฮ่าฮ่า เจ้าหนูเมื่อกี้น่ะ แกไปเล่นมันแรงเกินไปหรือเปล่าวะฮะ ตำรวจก็แห่มากันด้วยนะเว้ย แกกลัวอย่างนั้นเหรอ เอ้ย ฉันน่ะเป็นห่วงอนาคตแกต่างหากเล่า เชอะ
ลิฟต์จะปิดแล้วน่ะ คอยด้วยค่ะ
อะ
ขอโทษนะคะ เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ จะไปไม่ไปเนี่ย
เออคือ เออ
<laughs> อืม
ไม่เป็นไรค่ะ เอ่อ เชิญไปก่อนเลยนะคะ
เออ
เออโอ๊ย น่ากลัวจัง พวกนั้นก็มาสอบกับเขาด้วยเหรอ เออ ใจหายแวบเลยอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ เจกิเห็นคนที่ไม่มีคิ้วนั่นไหมเนี่ย เออ เห็นน่ะ ฉันว่าอย่าไปดีกว่านะ พูดอะไรนะมาถึงขั้นนี้แล้วนะ งั้นเราขึ้นบันไดไปกันละกันเนาะ เออ
หนเนี้ยมีคนสอบน้อยแฮะ รุ่นเวลเทอร์เวทเนี่ยก็มีแกกับเด็กค่ายชิบะตะอีกคนนึงเท่านั้นเองอ่ะ ถ้าบอกให้คุณชิบะตะรู้ว่าหนเนี่ยแกยอมสอบแล้วต่อนะ แกต้องดีใจมากแน่เลย เพราะเขาน่ะอยากได้ตัวแกไว้ที่ค่ายนะเว้ย เชื่อ แต่ว่าชิบะตะเนี่ยใครเหรอ เฮ้ย แกลืมได้ยังไงเล่า ก็ประธานสมาคมของค่ายมวยที่ฮาราดะเซคิจิอยู่ยังไงเล่า เอาเหรอ จำไม่ได้น่ะ เดี๋ยวจะเรียกชื่อแบ่งข้างเป็นมุมแดงมุมน้ำเงินนะครับ เริ่มจากมุมแดง เบอร์สามกับเบอร์เก้าครับครับ เอ้ยพวกโยเนจิมันไปอยู่ไหนกันนะ เบอร์ยี่สิบสองเบอร์ยี่สิบสองอ่ะอ่ะผมเองครับขึ้นตาชั่งเร็วเข้าครับอ่าอ่าเรามันเบอร์ยี่สิบสองนะอืม ต่อไปมุมน้ำเงินยืนกันคนละฝั่งเลยนะคนที่อยู่หน้าตัวเองคือคู่ชกของคุณนะ เอ้ยขอให้เจอคนที่อ่อนๆทีเถอะเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สี่เอ้ยครับครับ เบอร์สิบสี่เบอร์ยี่สิบห้าครับ รุ่นเวเทอร์เวทมีแค่สองคนเหรอยังไงก็ต้องเจอไอ้เจ้านั่นแน่นอนนะมันเป็นใครกันน่าเด็กจากค่ายมวยชิบะตะเหรอ <laughs> น่าสงสารมันจริงๆ เบอร์ห้าอ่าคนต่อไปเหรอ เบอร์ยี่สิบแปดกับเบอร์ยี่สิบสองนะอ่าคู่ปรับมาแล้ว อ่าเอ๊ะเอ๊ะอืม ไง เอ้ยแกเองอย่างนั้นเหรอเนี่ยเออ จะชกกันสองยกนะครับวันนี้เป็นแค่การชกเทสเท่านั้นน่ะเราจะดูที่จังหวะหมัดที่เข้าเป้าไม่ได้รู้ผลแพ้ชนะนะครับเข้าใจแล้วนะอ่างั้นจับมือกันด้วยนะครับอ่ากรุณาด้วยนะครับ อ่าทั้งผมด้วยครับพยายามเข้านะครับเอ้ยเอ้ย เอ้ยไม่รู้วิธีจับมืออย่างนั้นเหรอฮะเอ้ย
อะ Maeda อยู่นั่นไง
อ่ะอ่ะ
นี่ Maeda
คาซึมิจิอากิ เธอมานี่ได้ยังไงเนี่ยบอกแล้วใช่ไหมเล่าว่าไม่ให้มาเด็ดขาดน่ะ
ใครจะไปยอมล่ะ เล่นทิ้งแต่พวกเราแบบนี้เนอะจิอากิ เอาน่า แค่นี้ไม่ต้องทำเป็นเขินหรอก Maeda
อีใหญ่บ้าเอ้ยอ่ะอ่ะใส่หัวไปเลยนะพวกเธอเนี่ยไอ้
ขอโทษนะ Maeda
หนวกหูน่ะ อืม เชื่อเชื่อเชื่อจ้า ช่า นี่เบอร์เก้าเนี่ยออกหมัดหน่อยสิโอ้ยเอ้ยจ้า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 เอ้ย
โห เป็นการชกเทสที่วิเศษจริงๆนะ แต่ไม่เห็นพวกคาซึจิเลยเนี่ย เอ๊ะ ไอ้คนพวกนั้นนี่นะ จิอากิขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะเนาะ นะนะนะไปเถอะ
อ่า
เร็วเข้า
อืม
เร็วมาทางนี้นะ ไปทางนี้นะ มีที่ที่เห็นได้ชัดเลยอ่ะ ทางนี้ทางนี้ เร็วสิจิอากิ เข้าไปที่แบบนี้มันจะดีหรอ เอ๊ะ
เห็นหน้าแล้วเดินหนีแบบนี้หมายความว่ายังไงอะฮะ
ไปกันเถอะจิอากิ
เอ๊ะ
อะเอ๊ะ
ที่โรงเรียนเราเนี่ยไม่เคยเจอผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะเจ้าบ้าโรงเรียนเรามันชายล้วนนะเว้ยจะมีผู้หญิงได้ยังไงเล่า
เออเอ้ย อะ
เป็นแบบที่ฉันชอบที่สุดเลยเนี่ยโดยเฉพาะเธอคนนี้ <laughs> จะจูบดีไหมนะ
เอ๊ะ เออ
เฮ้ยพวกแกเนี่ยทำอะไรเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ อืม เฮ้ยชิราอิเอ๊ะ ที่นี่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่พวกแกควรจะมานะเว้ย มาทำอะไรกันอย่างนั้นเหรอ เชอะก็จะมาทำลายการสอบมวยอาชีพของแกสิวะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยอะไรเนี่ย
จะมาทำลายการสอบมวยอาชีพฉันอย่างนั้นเหรอ
อะอะ
ถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วก็มันน่าจะจบไปนานแล้วนะ มันไม่จบง่ายๆหรอกนะเว้ย เล่นมีแต่แกคนเดียวนี่หว่าที่ยังชกมวยได้สบายใจน่ะฮะ เฮ้ย อะไรอีกเออ แสดงให้มันดูสิเออ เฮ้อ เออ อย่าบอกนะว่าแกลืมแล้วน่ะตั้งแต่ตอนนั้นน่ะมือขวาของไอ้หมอเนี่ยมันเป็นอัมพาตไปเลยนะเว้ยโคอิชุมิ ไม่ต้องไปพูดพร่ำกับมันมากนะ ถ้าไม่ได้ย้ำมันแล้วก็ฉันไม่ยอมเลิกลาแน่ฮี ผู้หญิงเนี่ยไม่เกี่ยวนะเว้ยปล่อยไปซะ น้อยหน่อยนะ
อะอะ
แต่ถ้าแกยอมอยู่นิ่งๆให้พวกเราอัดโดยไม่ตอบโต้แล้วก็พวกเราจะยอมปล่อยก็ได้นะเว้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
สบายใจได้นะจะทำให้เนียนเลยไม่มีรอยแผลให้เห็นเว้ย หลังจากนั้นเนี่ยแกจะไปสอบต่อหรือจะทำอะไรก็เรื่องของแกนะเว้ยเอ๊ะ เข้าใจแล้ว
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิจิอากิ
ไม่ต้องห่วงหน้ารีบไปเถอะ
ปะเถอะจิอากิ
อืม ทำเท่นะใช่ไหมเนี่ยโธ่เออ
เอ๊ะ อย่านะจิอากิ
ชั่วเออเชื่อ เชื่อเออเออ ชั่ว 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 เออ
อะอะ
เชื่อทำเป็นปกป้องผู้หญิงเหรอทั้งที่ไม่ได้รู้จักมักจีกันด้วยซ้ำไป ไปเว้ยฮ่าฮ่า ชื่อจิอากิใช่ไหมเนี่ยน้องสาวแล้วเจอกันใหม่นะ
อะอะเข้ามาดูกันเร็วอะอะ
เออเออ
คุณชิราอิ
เออเออ ไม่เท่าไรหรอกนะ พวกเราเนี่ยเคยอยู่ชมรมมวยเดียวกันเนี่ย ของโรงเรียนชิโคที่โยโกฮาม่าเนี่ยแต่ตอนนี้ชมรมถูกยุบไปแล้วพวกเราเนี่ยดังเรื่องเร็วๆทั้งนั้นแหละ ทะเลาะวิวาทเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่โรงเรียนเราไปมีเรื่องโดยมีฉันเป็นต้นเหตุทั้งที่อิราอิคนเมื่อกี้ถูกแก้แค้นไป แต่ฉันกลับคิดแต่เรื่องอยากจะแข่งขัน ของตัวเองเท่านั้นเนี่ยฉันอยากจะชกมวยอะนะ เฮ้อเลยถูกลุมอัดอย่างที่เห็นนี่แหละเออ กะจะให้เรื่องจบเพียงเท่านั้นนะนะในตอนนั้นนะดูท่าทางพวกนั้นเนี่ยไม่ยอมเลิกลา และไม่ยอมให้ฉันชกมวยต่อแน่ๆเลย แต่ฉันเนี่ยไม่ล้มเลิกความตั้งใจหรอกนะ เพราะฉันเนี่ยอยากชกมวยจริงๆ
อ่ะคุณชิระอิ
เออ
ไม่เป็นไรแน่เหรอ
โอ้ย ซี่โครงฉันถ้าจะบาดเจ็บนะเนี่ย บ้าชะมัดต้องรีบไปแล้ว
นี่ซี่โครงหักหรือเปล่าเนี่ย
อย่ามาแตะฉันนะ
เอ๊ะ
อี
เออเออ
โทษทีนะฉันฉันไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
เออฉันขอโทษนะ เจ็บมากหรือเปล่าเนี่ย เจ็บแบบนี้ไปสอบไม่ไหวหรอกนะ
ไม่ต้องห่วงนะ พวกเธอน่ะเป็นเพื่อนกับเบอร์ยี่สิบสองนั่นใช่ไหม ขอร้องแหละ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกพวกเขานะฉันอยากสู้กันอย่างเสมอภาคน่ะนะ
เอ๊ะเอ๊ะอ่า
ว่าไงนะ งั้นไอ้เบอร์ยี่สิบแปดนั่นก็คงพอรู้จักตาลุงชิบะตะแล้วสิว่าจะต้องมาเจอกับฉันเนี่ยสกปรกที่สุดเลยบางทีมันอาจจะเอาวิดีโอการชกของฉันไปศึกษาหมดแล้วก็ได้นะลุงเอ้ยมาติ๊งต้องนะ ไม่ค่อยรู้เรื่องของเขาหรอกนะแต่รู้สึกว่าคุณชิบะตะน่ะจะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่อะนะ ก็หน้ามันน่ะกวนบาทาจะตายไปฉันยังเหม็นขี้หน้ามันเลยเนี่ย ไม่ใช่เรื่องหน้ากวนบาทาหรอกนะเรื่องอื่นน่ะ ต่อไปเบอร์ยี่สิบสอง ชกกับเบอร์ยี่สิบแปดขึ้นเวทีได้แล้วครับฮ่าฮ่า เวลาแห่งการรอคอยก็มาถึงแล้วเฮ้ย Maeda ใส่ head guard ก่อนสิ ไอ้บ้าชะมัดไอ้ของแบบนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งบ่นเก่งจริงๆนะเนี่ยแกเนี่ย แล้วนี่มันอะไรเนี่ยนวมใหญ่อย่างกับอึ่งอ่างเลยนะเนี่ย หุบปากแล้วขึ้นไปเถอะน่า เฮ้ยบ้าจริง อืม อ่า ไอ้พวกโยเนจิมันไปตายอยู่ไหนกันวะเนี่ยบ้าที่สุดเลยไม่ยอมมาดูฉันเนอะ อืม เออ เออเออ เฮ้ยทำไมสีหน้าแกดูไม่ดีเลยวะฮะเมื่อกี้ยังทำท่าทางกวนโอ้ยอยู่เลยนะเนี่ย ตอนนี้เป็นอะไรไปล่ะมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยจะมากลัวอย่างนั้นเหรอฮะ ไอ้ tyson อย่าพูดมากนะไร้สาระเดี๋ยวเสียภาพพจน์นะเว้ย
เออ ถ้าไม่บอก Maeda แล้วก็ นั่นเป็นสาเหตุเพราะฉันแท้ๆนะ ไม่ได้เป็นเพราะจิอากิซะหน่อย แม้ไม่มีพวกเราน่ะพวกนั้นก็หมายหัวคุณชิระอิไว้อยู่แล้วนะ แต่ถ้าไม่บอก Maeda ต้องชกเข้าที่ชายโครงแน่เลยอ่ะ แต่ถ้าบอกเขาอาจจะไม่ยอมชกออกไปเลยก็ได้นะ เธอก็รู้ว่า Maeda เป็นคนยังไงอ่ะนี่นะเป็นการสอบที่สำคัญมากสำหรับ Maeda นะ ฉันเข้าใจแต่ นั่นมันเป็นเพราะฉันนะ แล้วมันก็เป็นการสอบที่สำคัญของคุณชิระอิเช่นกัน ทั้งที่เป็นแบบนั้น เขาก็ยังยอมทำเพื่อฉันด้วยน่ะ เออจิอากิ เดี๋ยวดูนั่นสิจิอากิ เอ๊ะ พวกนั้นนี่นะ
อืม เฮ้ย ไอ้เบอร์ยี่สิบสองเออเออไอ้พวกแก ไอ้พวกที่หน้าสถานีรถไฟนี่หว่า เงียบแล้วฟังให้ดีนะเว้ย เออ ไอ้หมอนั่นน่ะมันบาดเจ็บซี่โครงอยู่ แค่ยืนมันก็จะเดี้ยงอยู่แล้วเว้ย ล่อมันให้เละไปเลย <laughs> อะไรนะ ว่าไงนะ ตรงนี้นะเว้ย สีข้างนี่ เอ๊ะเอ๊ะ
หรือว่า อะหรือว่าไอ้พวกนั้นมันจะไปบอก Maeda แล้วน่ะ เออ Maeda
อ่าชกได้ เอ๊ะ เอ๊ะไอ้เบอร์ยี่สิบแปด ที่แท้มันก็เจ็บซี่โครงอยู่เหรอมิน่าล่ะทำหน้าอย่างแกจะเป็นจะตายให้ได้เลยมันทำอะไรกันมาก่อนขึ้นเวทีวะเนี่ย ชาเอ้ยชา เฮ้ย tyson ชกแค่สองยกนะเว้ยออกหมัดหน่อยเซ่ ชา อีหนวกหูเว้ยฉันรู้แล้วนะ
เห็นไหมล่ะกะไว้แล้วเชียว Maeda ไม่ลงมือจริงๆด้วยน่ะ
ชาเอ้ย ชกเข้ามาเซ่ Maeda ฉันไม่สนหรอกนะว่าพวกนั้นจะบอกอะไรกับแกเนี่ยแต่ฉันไม่บ้าพอที่จะยอมถูกเล่นงานเพื่อช่วยผู้หญิงของศัตรูหรอกนะ อะไรนะ ชั่วเอ้ย เฮ้ยมัวทำอะไรอยู่ tyson ชกมันออกไปเซ่ เบอร์ยี่สิบสองชกหน่อยเซ่ไม่ต้องไปกลัวนะ เดี๋ยวสอบตกหรอกนะเธอเนี่ยเอ้ย มันพูดว่ายังไงนะเมื่อกี้นี่
เออ Maeda
จ้าชั่วเอ้ย